มิตัสสะอุทันตัง
เอเมขลังอุทิตโก
นะ
นัสเส
เส
มา รัง ญาณาธิธรรมวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลัง มาราติเรปปติโยติตสะตราติ โห รังปนาปะละปนาตมจาตยา คันเตสุดาปริตินาทิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลัง นาราคิเร ปัจจวรังอธิมาตโภตัง ดาวาติกาปวาติวตุราหุนันตัง แม่ตังตุเทวเวตินาทิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลัง โอเกตหาปมาติหาตตุราหุนันตัง อาวาติโยจัตมะทังมุริมาลวันตังเอเตติสังหะสะโมทิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลัง ปัสสวานะคาปะมุลราธิวคาปิยา เกญาณโตสัมมนังสัมมกายวมาเท สานเตนะโสวะเวตินาทิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลังสัจจังวิหายปฏิตาปปวาวะเกตุ วาตาพิโรปิตมนังอติอันทะภูตัง ปัญญาปริราชิโต ชิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลัง นันโตปนังคาพุทธังวิสุทังมหิติ บนเตนะเทพพุทธเทมะมะปยันโต เอโนปะเรนะวิตินาทิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลัง โตคาหะเทพพุทธเทมะสุทังมหา อามังวิโส สุโกมิเนติปกาพิตานัง ญาณาคาเรนะเวตินาทิตวามุนินโท ตั เตสสาภวันตุเตชยมังคลัง เอตาปิโภตจยมังคลาตคาคา โยวาจโนสิพันเตสารเต
วิ มตันเต
เหตวานะ
เกตวิวิชานิจุปัตตวานิ
โมขังสุขังอภิบาเมยนโร
สัพพัญโย มหาการุณิโกนา
โหติ
ตายตาปปารินัง
โบเร
ตวาปารามิสัพพะปัตโตสัมโพธิโพสมัง
เอเตนะ
สาสวัสเทนะโหตุเตชยมังคลัง
ชายันโต
โมทิยามุเรสาขยานัง
นังทิวาตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชายันสุชายามังคะเล อาปาราสิกปารังเก สิเส ปัตติโอทะเร อาภิเสเกสาปพุทธานัง อาปาปะโตปะโมทะเต โตนาคตังสุมังคารังสุปาปาตังโสติตัง เป่าคาโนสุโมโตจา สุติทังกรามจาริโต ปาดาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปาดาขินัง ปาดาขินังมโนกรรมังปาริทิเตปาดาขินังปาดาขินาภิกขวานาปังเต ปา ดาขิเน
สาธุสาธุสาธุ วันนี้นะครับวันที่ 18 ตุลาคม แรม 8 ค่ำเดือน 11 นะครับผม วันนี้มีการทำบุญอยู่วัดศรีพนมมาศนะครับตักบาตรเช้า ผู้คนก็ดังที่ท่านเห็นนะครับผม
โหลครับเรียนเชิญครับญาติธรรมท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรไปตักบาตรเรียนเชิญนะครับขณะนี้พิธีใส่บาตรตักบาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับท่านที่อยู่ข้างหลังท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรไปตักบาตรเรียนเชิญนะครับ ที่ทางคณะกรรมการได้ บอกบุญแก่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ซองกฐินสามัคคีของเรานะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ก็ติดต่อทางคณะกรรมการได้นะครับเพราะว่าเยอะมากนะครับและท่านใดที่มีจิตเป็นกุศลที่จะรับซองไปบอกญาติพี่น้องของท่านก็ขอเรียนเชิญได้นะครับกำหนดการกฐินของเราที่ 7 ที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ และท่านใดที่ บางทีท่านอาจจะไม่ได้มาร่วมก็ท่านจะร่วมทำบุญก็ ซองที่ทางคณะกรรมการก็จะได้เก็บไว้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญด้วยนะครับที่ท่านมีจิตเป็นกุศลที่จะรับซองไปบอกญาติพี่น้องของท่านอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า ปีนี้สองบรรยากาศก็ทางคณะกรรมการก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ไปดูแล้วหลายท่านที่จะไม่มีรายชื่อก็ทางคณะกรรมการก็ขออภัยในโอกาสนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้ว สมบัติเข้ามาแล้วต่อไปก็เรื่องการ
นี่ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเนี่ยนางฟ้าผู้อยู่เบื้องหลังนะครับนางฟ้าวัดศรีพนมมาศผู้อยู่เบื้องหลัง นี่นะครับผม เอาละครับเอาเลยครับ